หวิดสิ้นชื่อในวันเกิดอายุครบ 33 ปีของตัวเองซะแล้วสำหรับพระเอกผิวเข้มวีวีรภาพ หลังเกิดเหตุการณ์เครื่องบินถลายออกนอกรันเวย์จนเกิดเพลิงไหม้ แต่โชคยังดีที่หนุ่มวีไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่ายังตกใจไม่หาย และจะจำเหตุการณ์นี้ไปจนวันตายเลยทีเดียวแหมถ้าย้อนกลับไปในอดีตต้องขอบอกว่ามีซุปตาไทยหลายคนที่เฉียดตายกับอุบัติเหตุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเคนธีรเดชที่ผิดคิวขับเจ็ตสกีชนราวสะพาน ในระหว่างถ่ายทำละครสายสืบสายสะดือที่จังหวัดเชียงใหม่ และในปี 2541 นักร้องดังเจมส์เรืองศักดิ์ก็ได้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินตกที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ระหว่างที่จะเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ต จนได้รับฉายาว่าเจมส์กระดูกเหล็กไปครอง แต่ถ้าพูดถึงฝ่ายหญิงก็ต้องยกให้นางเอกรุ่นเดอะเปิ้ลจารุณี ที่ผิดคิวเกิดอุบัติเหตุเรือชนสะพานระหว่างถ่ายทำหนังเรื่องลูกสาวกำนันที่ต้องนอนพักรักษาตัวนานเป็นปี แต่ที่เป็นข่าวโด่งดังก็ต้องอุบัติเหตุเจ็บหมู่ของดาราไทย เมื่อปี 2527 กับภาพยนตร์เรื่องแรกของซุปตาพี่เบิร์ดธงชัย เรื่องบ้านสีดอกรัก กับอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีดาราหลายคนร่วมโดยสารรถไปด้วย และได้รับบาดเจ็บโดยเฉพาะพี่เบิร์ดที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะจนหมดสติไปในคราวนั้นค่ะ